สวัสดีคุณผู้ชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูโครงการขยายถนนเขาน้ำหนาวหรือโครงการขยายถนนทางหลวงหมายเลข 12 อำเภอหล่มสักถึงอำเภอคอนสารซึ่งกรมทางหลวงมีแผนที่จะพัฒนาถนนสายนี้ให้เป็นถนน4ช่องจราจรเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดโครงการนี้กันนะครับ กรมทางหลวงเร่งออกแบบขยายถนน4เลนทางหลวงหมายเลข 12 ช่วงอำเภอหล่มสักถึงอำเภอคอนสารปรับแนวอ้อมเขตอุทยานน้ำหนาวโดยปัจจุบันถนนเส้นนี้ได้มีการขยายเป็นถนน4ช่องจราจรแล้วกว่า 696 กิโลเมตรหรือประมาณ 89% ของเส้นทางทั้งหมดวงเงินลงทุนที่ผ่านมาประมาณ 28,000 ล้านบาทโดยยังคงเหลือเส้นทางช่วงอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ถึงอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิระยะทางประมาณ 81 กิโลเมตรที่ยังเป็น 2 ช่องจราจรซึ่งแนวเส้นทางช่วงนี้ผ่านเขตอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดงและเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าผาผึ้งสภาพเส้นทางผ่านภูมิประเทศที่เป็นเขาสลับเหวลึกจึงมีความจำเป็นต้องปรับแนวเส้นทางรวมทั้งพิจารณาข้อจำกัดด้านกายภาพและด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้การพัฒนาโครงการส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดซึ่งขณะนี้กรมทางหลวงอยู่ระหว่างการเร่งสำรวจและออกแบบโดยโครงการดังกล่าวมีจุดเริ่มต้นบริเวณ3แยกสักหลงโดยแนวเส้นทางช่วง 30 กิโลเมตรแรกเป็นถนนตัดใหม่เชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข 2216 ผ่านอำเภอน้ำหนาวไปจนถึงจุดตัดกับทางหลวงหมายเลข 12 ที่3แยกห้วยสนามทรายจากนั้นแนวเส้นทางจะเลี้ยวซ้ายไปตามทางหลวงหมายเลข 12 เดิมจนถึงจุดสิ้นสุดโครงการที่กิโลเมตรที่ 448 ระยะทางประมาณ 111 กิโลเมตรครอบคลุมพื้นที่ 12 ตำบล 5 อำเภอ 3 จังหวัดได้แก่เพชรบูรณ์ชัยภูมิและจังหวัดขอนแก่นรูปแบบโครงการนะครับออกแบบเป็น 3 ช่วงตามลักษณะภูมิประเทศโดยช่วงที่ 1 ตัดถนนใหม่ขนาด 4 ช่องจราจรแบ่งตามลักษณะภูมิประเทศทั้งบริเวณพื้นที่ราบจะเป็นเกาะกลางแบบดินถมปูแผ่นคอนกรีตและพื้นที่ภูเขาจะเป็นเกาะกลางแบบแท่งคอนกรีตพร้อมแยกคันทางต่างระดับ ช่วงที่ 2 แนวเส้นทางทับซ้อนกับทางหลวงหมายเลข 2216 ออกแบบเป็นทางหลวง 4 ช่องจราจรและ 6 ช่องจราจรบริเวณชุมชนพื้นที่ราบในเขตอำเภอน้ำหนาวนะครับช่วงที่ 3 ในแนวเส้นทางทับซ้อนระหว่างทางหลวงหมายเลข 12 เดิมโดยมีการออกแบบพิเศษในพื้นที่ภูเขาเพื่อรักษาระบบนิเวศโดยใช้แนวเส้นทางถนนเดิมปรับปรุงและการก่อสร้างสะพานใหม่ โดยมีการออกแบบให้มีจุดพักรถไว้ 3 แห่ง ได้แก่จุดพักรถท่าอีบุญ กิโลเมตรที่ 9 อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ จุดพักรถหลักด่าน กิโลเมตรที่ 33 อำเภอน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ และจุดพักรถทุ่งพระ กิโลเมตรที่ 92 อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งโครงการดังกล่าวจะออกแบบให้แล้วเสร็จภายในปลายปีนี้ และจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการการจัดทำรายงานผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ใช้เวลา 2 ปี จากนั้นก็จะเริ่มของงบประมาณในการเวนคืนที่ดิน ใช้เวลาอีก 2 ปี จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างได้ในปี 2573 ถึง 2575 และคาดว่าจะสามารถเปิดให้บริการแก่ประชาชนได้ภายในปี 2576 นะครับ โครงการนี้ถือเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญที่จะช่วยยกระดับระบบคมนาคมของประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือตอนล่าง เพิ่มความสะดวกรวดเร็วในการเดินทาง ลดต้นทุนโลจิสติก เติมเต็มโครงข่ายช่วงสุดท้ายถนนเชื่อมโยงระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกถึงตะวันตก หรือว่า East West Economic Corridor จังหวัดตากถึงจังหวัดมุกดาหารระยะทาง 777 กิโลเมตร และรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจในอนาคตอย่างยั่งยืน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและสร้างมูลค่าเพิ่มต่อเศรษฐกิจไทยนะครับ นี่ก็เป็นโครงการดีๆนะครับกับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ เพื่อรองรับความเจริญและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้า หรือโครงการอื่นๆที่น่าสนใจเราจะมานำเสนอในคลิปต่อๆไป ถ้าชอบข่าวการพัฒนาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณข่าวจากกรมทางหลวงนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ